สวัสดีค่ะ นิสาพรบอนสีนะคะ กลับมาพบกันกับไม้สวยๆอีกเช่นเคยจ้ะ คลิปนี้นะคะถ่ายลงไว้วันศุกร์ที่ 28 มิถุนายนนะคะ จัดส่งพรุ่งนี้แต่เช้าเลยนะ จัดส่งวันเสาร์ที่ 29 มิถุนายน ส่งไปรษณีย์ไทยค่ะ แบบ EMS ให้นะคะ แพ็คไม้ให้อย่างดี VIP ทุกต้น จัดส่งทั้งกระถางแบบนี้เลยนะคะ ไม่ได้ล้างรากหรือห่อตุ้มให้นะจ๊ะ ไปทั้งกระถางแบบนี้เลย น้องไม้จะได้ฟื้นตัวได้ไวนะคะ สนใจต้นไหนนะ โทรหาแม่ค้าได้เลยที่เบอร์ 0805194988 เบอร์นี้โทรได้ แอดไลน์ได้นะคะ สแกน QR code ตรงนี้ก็ได้ มันจะเด้งเป็นลิงก์หน้าแชทไลน์แม่ค้าเนาะ กดเข้ามาก็จะเป็นหน้าแชทไลน์ของแม่ค้าเอง ก็สามารถพิมพ์ออเดอร์นะคะ สั่งกันเอาไว้ได้นะคะ แล้วก็ใครเป็นเพื่อนใน Facebook อยู่แล้วทักสั่งทาง inbox ได้เลยนะคะ ใครมีไลน์ก็พิมพ์สั่งทางไลน์ได้เลย หรือถ้าใครไม่มีเฟซไม่มีไลน์นะคะ ก็สามารถโทรสั่งกับแม่ค้าได้ ที่เบอร์ 0805194988 เบอร์นี้เบอร์เดียวเบอร์เดิมนะคะ แอดไลน์ก็ได้โทรก็ได้ในเบอร์เดียวกันนะจ๊ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นไม้กระถาง 5-6 นิ้ว ค่าส่งนะคะ ถ้าโอนจะเหมาเหมา 30 บาท ปลายทางค่าส่งเหมาเหมา 50 บาท คลิปนี้ต้นเดียวก็ส่งให้นะจ๊ะ ลูกค้าถูกใจต้นไหนอยากได้ต้นไหนงบมากงบน้อยแล้วแต่ลูกค้านะคะ ค่าส่งตามที่แม่ค้าแจ้งเลย 1 ต้นก็ส่งนะคะ สะดวกโอนหรือปลายทางแจ้งแม่ค้ามานะคะ จะได้ทำการสรุปยอดให้แล้วก็แจ้งรอบส่งให้ชัดเจนนะคะ คลิปนี้เป็นไม้ไซส์ใหญ่นะ ไม้ต้นโตเลยไป แต่ละต้นน่ะ กระถาง 5 กระถาง 6 ก็จริงไปอัพขึ้นไซส์กระถาง 8 กระถาง 9 ได้แล้วนะคะ บางต้นรากทะลุและล้นฟอร์มมากๆ และลูกค้าไป up size กันได้เลยนะคะ ไซส์เตรียมตั้งแม่พันธุ์กันได้เลยนะคะ ก่อนพาไปดูบอนสีแวะพามาดูใบก้ามปูก่อน ใบก้ามปูนะคะแม่ค้าแพ็คให้แบบนี้นะ 1 กล่องบรรจุ 5 กิโลนะคะ 1 กล่องบรรจุ 5 กิโลจะมีถุงละ 1 กิโลอ่ะทั้งหมด 5 ถุง เนี่ยอันนี้ 1 กิโลนะคะ 5 ถุง นี่จะซีลให้แบบนี้เป็นถุงละ 1 กิโลนะ ง่ายต่อการเก็บง่ายต่อการใช้งานนะคะ 1 กล่องบรรจุ 5 กิโลโอนอยู่ที่ 130 บาท ปลายทางอยู่ที่ 170 บาท ปลายทางรับ 10 กิโลจะอยู่ที่ 300 บาทนะคะ สะดวกแบบไหนแจ้งแม่ค้าได้เลย ใบก้ามปูของแม่ค้าคุณภาพทุกถุง คัดสรรเกรดมาให้อย่างดีนะคะ ทุกถุงต้องเป็นเนื้อแบบนี้ ได้เนื้อแบบนี้แน่นอนนะคะ ผุดำธรรมชาติแบบนี้เลย ไม่ได้ผสมแกลบ ไม่ได้ผสมขุยมะพร้าวแต่อย่างใด เป็นใบก้ามปูล้วนนะคะ เป็นชั้นที่กำลัง ผุดำธรรมชาตินะคะชั้นส่วนนี้มันจะมีความเก็บความชื้นและอุ้มน้ำได้ดีนะคะแม่ค้าก็เลือกส่วนที่ดีที่สุดมาให้ลูกค้านะจ๊ะไม่ว่าจะสั่งไปกี่กล่องกรีดมากี่ถุงลูกค้าจะได้เนื้อแบบนี้เลยมีของตลอดนะคะมีของให้ตลอดสามารถสั่งกันไว้ได้หมดแล้วสั่งใหม่ก็ได้เอาไปตุนไว้ใช้เลยหมดแล้วสั่งใหม่ได้ก็ยังการันตีว่าได้แบบนี้แน่นอนคัดสรรคุณภาพให้ราคาที่แจ้งไปรวมส่งให้หมดแล้วนะคะพร้อมส่งให้หมดแล้วสะดวกแบบไหนแจ้งแม่ค้าได้เลยรับกี่กล่องกี่ชุดกี่โลบอกได้เลยแม่ค้าจะได้ทำการรวมยอดให้นะคะใบตัวนี้พร้อมใช้งานได้เลยนะคะไม่ต้องผสมอะไรเพิ่มแต่ถ้าลูกค้ามี ใบก้ามปูนะคะมือใหม่จะยังไม่ค่อยทราบใบก้ามปูที่ซื้อมาพวกแบบ7ถุงร้อยหรืออะไรเงี้ยเขาเขียนว่าดินใบก้ามปูใช่ไหมคะอันนั้นเขามีส่วนผสมของใบก้ามปูด้วยก็จริงแต่เขาปั่นละเอียด แล้วเขาก็ผสมอีกหลายอย่างคือแกลบขุยมะพร้าวดินและใบก้ามปูนะคะปั่นละเอียดซึ่งมันเหมาะกับการปลูก พืชพันธุ์อย่างอื่นแต่อาจจะยังไม่เหมาะกับบอนสีนะคะเราเน้นใช้เป็นใบก้ามปูแบบนี้เลยทำให้ดินเขาโปร่งๆรากมันก็จะเดินได้ดีนะคะกัดสีสวยเจริญเติบโตได้ดีรากไม่เน่านะคะถ้าใครบังเอิญว่ามีดินอันนั้นอยู่แล้วเอามาผสมได้นะลูกค้าอัตราส่วนขอเป็น1:1นะคะเพื่อให้ดินมันมีความโปร่งอย่างเช่น ใบก้ามปู1กิโลก็ต้องผสมดินที่ลูกค้ามีอยู่แล้วนะ1กิโลนะคะแบบนี้นะอย่ามากไปกว่านั้นเดี๋ยวมันจะทำให้ดินมันแน่นแน่นเกินรากมันเดินไม่ดีหาสารอาหารไม่ได้เมื่อหาสารอาหารส่งมายังหัวไม่ได้หัวก็นำจ่ายอาหารขึ้นมายังลำต้นก้านใบไม่ได้อีกเช่นเดียวกันเป็นขั้นตอนเป็นสเต็ปไปแบบนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นปัจจัยในการสำคัญของการเลี้ยงบอนสีก็คือวัสดุอุปกรณ์ในการปลูกนะ ลองดูลูกค้าลองดูนะคะไม่เชื่อไม่เป็นไรแต่ให้ลองดูก่อนนะคะเพราะว่าเทคนิคการปลูกของแต่ละที่แต่ละจังหวัดก็ไม่เหมือนกันเนาะสภาพดินฟ้าอากาศแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันนะคะอันนี้แม่ค้าก็เอามาแนะนำให้อยู่ที่ลูกค้าจะลองไหมนะคะลองดูนะคะกล่องหนึ่งก็ได้นะคะส่งหมดไม่ซื้อบอนสีไม่เป็นไรซื้อแต่ใบก้ามปูก็ได้แล้วก็ไม้ค้ำบอนแม่ค้าก็มีนะไม่ได้หยิบลงมานะคะ1ชุด20อันแถมไอ้ปุ๋ยกันเชื้อราให้ด้วยนะคะก็จะอยู่ที่200บาทส่งฟรีนะคะจะทำแบบล้อมให้นะล้อมลวดเส้นเดียว1กระถางใช้1อันเท่านั้นนะคะชุดละ200บาทส่งฟรีมีปลายทางให้นะคะไม้ค้ำบอน มาดูบอนสีกันคลิปนี้มีอะไรบ้างนะจ๊ะ เริ่มกันที่ต้นแรกเลยนะคะเริ่มกันต้นนี้มีชื่อว่าพญาราหูนะคะวางต้นสุดท้ายแล้วจ้ะพญาราหูนะคะมีหูใต้ใบนะนี่ตอนใบเริ่มแก่จะมีหูใต้ใบเขาจะกัดสีแบบนี้ขึ้นไปอีกนะคะเรื่อยๆสวยงามกระดูกสวยชัดเจนนะคะพญาราหู นะคะ กระถางนี้แม่ค้าขออยู่ที่180 บาทนะคะ วางกระถางสุดท้ายแล้วไซส์นี้เลย ใบนี้เปิดใบกัดหน้าสวยๆมาแล้วนะคะ 180 บาทพญาราหู แล้วก็มาทางด้านนี้ชื่อว่าโพแก้วนะคะ โพแก้วไป130นะคะ 130 บาท มี2ต้นนะคะ โพแก้ว ด้านหลังตรงนี้ชื่อว่าสิริมงคลดีนะคะ สิริมงคลดีอยู่ที่170 บาทนะคะ หน้าสวย หน้าสวยนะคะ สิริมงคลดีหน้าอมชมพูมาแล้วแบบนี้เลย มีด้วยกันทั้งหมด4ต้นนะคะ ฝั่งนี้1อันนี้ต้นที่2ต้นที่3ด้านนี้ และต้นที่4นะคะ สิริมงคลดีนะคะ ชื่อดี ชื่องาม นามไพเราะ หน้าตาก็ดีนะคะ โตขึ้นลายกระดูกเขานูนขึ้น ละมุนละไมดูด้วยทรงใบ ดูด้วยทรงใบเหมือนใบโพนะคะ ลายกระดูกกัดขึ้นมาเหมือนลายไทยนะคะ โตขึ้นกระดูกเขาจะนูนขึ้นอีก ดูละมุนมากนะคะ ดูแล้วสบายตามาก ชื่อดีด้วยนะคะ นำไปประดับตกแต่งติดบ้านไว้นะคะ นำพาแต่สิ่งมงคลสิ่งดีๆเข้าบ้านนะคะ สิริมงคลดีมี4ต้น 170 บาทจ้ะ ด้านหลังตรงนี้เป็นดารานพรัตน์นะคะ มี3กระถางนะ หน้าสวยๆแบบนี้เลย ไปอัพขึ้นไซส์8นิ้ว9นิ้วได้ ดารานพรัตน์นะคะ ให้อยู่ที่กระถางละ200 บาท ฝั่งนี้ต้นที่1อันนี้ต้นที่2อันนี้ต้นที่2จ้ะ เปิดสวยมาก หน้าสวยมาก อันนี้ต้นที่3จ้ะ ดารานพรัตน์นะคะ200 บาท อัพขึ้นไซส์8ไซส์9ได้เลย ขยับมาตรงนี้นะคะ มีชื่อว่าศิวาลัย ศิวาลัยนะคะ ตรงนี้สวย ไม้ตัวนี้สวย ยิ่งโตยิ่งสวย เดี๋ยววันหลังหารูปต้นแม่ไว้ได้ แล้วเดี๋ยวจะเอามาเปิดให้ดูนะคะ กระดูกเขาจะนูนขึ้นมา ยิ่งโตยิ่งกระดูกนูน นี่ก็เริ่มจะนูนแล้วเห็นไหม พื้นใบออกสีอ่อนกว่านี้ กระดูกสีเข้มขึ้นนะคะ ลวดลายเขาจะขึ้นมาเป็นลายสวยๆเลย ศิวาลัยนะคะ กระถางนี้ให้อยู่ที่150 บาทนะคะ ต้นที่1 ฝั่งนี้ต้นที่2จ้ะ150 บาทนะคะ ใบหนานะ การแข็งแรง ศิวาลัยนะคะ มี2ต้น แล้วก็มาตรงนี้นะจ๊ะ อันนี้มีอีกชื่อหนึ่งอะแม่ค้า จำชื่อไม่ได้ นะคะ ลายสวย ลายสวย จำชื่อไม่ได้นะคะ ไม่ทราบชื่อ ลืม มีชื่อนั่นแหละ มีชื่อ แต่จำชื่อไม่ได้เนาะ กระถางนี้ถ้าใครรับนะคะ เอาไปที่ ให้ไปที่ 120นะคะ120 บาทออกเป็นใบยาวๆแบบเนี้ยกัดลายมาแล้วแบบนี้ด้วยนึกชื่อไม่ออกติดอยู่ที่ริมฝีปากนี่แหละนะคะถ้าใครรับก็แจ้งแม่ค้าว่าไอ้ต้นไม่ทราบชื่อแล้วกันเนาะนะคะ120 บาทจะมีต้นเดียว แล้วก็อันนี้นะคะอันนี้มีชื่อว่า ทรัพย์ประเสริฐนะคะทรัพย์ประเสริฐสวยนะ สวยนะจ๊ะ มีหูใต้ใบด้วยนะมีหูใต้ใบใบหนาก้านแข็งแรงนี่ มีหูใต้ใบนะคะใบหนาก้านแข็งแรงอันเนี้ยใบเขาทิ้งไป มันโดนกัดนั่นแหละแม่ค้าก็เลยตัดออกนะคะแต่นี้หลอดใหม่มาแล้วเนี่ยเริ่มลงหัวแล้วกัดลายมาแล้วแบบนี้เลยทรัพย์ประเสริฐนะคะทรัพย์ประเสริฐมีแบ่งต้นเดียวนะคะวันนี้มีแบ่งต้นเดียวให้ไปที่ต้นละ180 บาท นะคะ180 บาททรัพย์ประเสริฐนะคะเดี๋ยวใบใหม่ก็แตกงานลงหัวแล้วลูกค้าพอดีใบล่างๆมันเสียไหมคะก็เด็ดออกหมดนะคะ180 บาทมีกระถางเดียวใบหนาลายสวยด้วยนะคะลายสวยขอบใบสีแดงทรัพย์ประเสริฐนะคะมีกระถางเดียว180 บาทจ้ะ ด้านหลังนะคะอันนี้นกน้อยนำโชคนะคะชื่อน่ารักนะคะนกน้อยนำโชคนะคะนำพาโชคเล็กๆน้อยๆนะคะนี่ จ้ามี2ต้นเอาไป100 บาทนะคะนกน้อยนำโชคแล้วก็ด้านหลังตรงนี้ชื่อว่าปีกหงนะคะปีกหง150 บาทนะคะมีอยู่2ต้นยิ่งโตยิ่งสวยยิ่งโตเขากัดพื้นออกสีขาวพื้นตรงเขียวๆตรงที่เห็นเนี่ยเขาจะเป็นสีขาวหมดเลยและจะเป็นริ้วลายกระดูกขึ้นมาเหมือนปีกนกเลยอะนะลูกค้าและส่วนตรงกลางตรงนี้ก็จะกัดออกเป็นสีแดงนะคะพื้นใบที่เห็นเขียวๆอย่างนี้สลัดออกหมดเหลือเป็นขาวหมดเลยนะกัดเป็นกระดูกเขียวแทนนะคะปีกหงนะ150 บาทมี2ต้นค่ะ ขยับมาทางด้านนี้นะคะมีชื่อว่าหนุมานประสานกายนะคะมีอยู่2ต้นเอาไปที่150 บาทฝั่งนี้ต้นที่1จ้ะฝั่งนี้ต้นที่2แล้วก็มีเป็นพันท้ายนรสิงห์นะคะอันนี้ กัดสีกัดลายมาแล้วแบบนี้เลยนะคะโตขึ้นสีแดงขึ้นไปเต็มใบกว่านี้ได้อีกอันนี้ยังเป็นพึ่งรุ่นรุ่นนะคะเพิ่งเป็นรุ่นรุ่นนะพันท้ายนรสิงห์นะคะเอาไปที่กระถางละ ให้ไป130 บาทนะคะมีอยู่4กระถาง นะความสูงประมาณเกือบนะเกือบ1ไม้บรรทัดได้ นี่นะจ๊ะอันนี้เหมือนจะออกไปป้ายหน่อยเนาะ อันนี้ต้นที่3นี่ฝั่งนี้ต้นที่3นะคะแล้วก็อันนี้ต้นที่4นี่จ้ะ พันท้ายนรสิงห์ตัวนี้ไม้เก่านะลูกค้าใครยังไม่มีเก็บได้เก็บเลยเลี้ยงง่ายโตไวเป็นไม้กัดสีและคือฟอร์มพุ่งขนาดนี้แล้วลูกค้าไป up size ขึ้นกระถาง8นิ้วได้เลยนะคะพันท้ายนรสิงห์ตัวนี้เป็นไม้เก่าเลยล่ะนะคะเป็นไม้เก่าเลยกว่าจะเลี้ยงกัดสีได้นะคะใช้เวลานานฟอร์มนี้เอาไปเริ่มกัดสีแล้วไปเลี้ยงต่อเลยเขาจะเริ่มลงหัวละสร้างใบจะเริ่มแก่ขึ้นหน้าแท้เขาจะเปิดมาชัดมากขึ้น130 บาทนะคะมี4ต้น แล้วก็ด้านหลังอันนี้เป็นอึ่งสยาม อึ่งสยามนะคะ ต้นนี้ขออยู่150 บาทนะน่ารัก นะเม็ดทีๆสวยๆลายแบบนี้เลยอึ่งสยามต้นนี้มีกระถางเดียว150 บาท ส่วนอันนี้นะคะ ปราสาทเพชรอยู่ในกระถาง6 นิ้ว ดูให้ก่อน มีกี่ต้น1 หน่อ 2 หน่อ 3 หน่อที่4กำลังแทง หน่อที่5ก็กำลังมาแล้ว อ๋อ อันนี้ของต้นนี้4 หน่อ ต้นแม่1ต้นหน่อ4โอ้โห คุ้มมากลูกค้า ต้นแม่1มีหน่ออีก4นะคะ ลูกค้าไปแยกเอาได้เลย หน่อก็คือป้ายมาแล้วนะลูกค้า หน่อป้ายมาแล้วตัวนี้ปราสาทเพชรนะคะ ทำยากเหมือนกันนะคะทำยากเหมือนกันใบใหม่เปิดมาสวยมากนะคะ ป้ายแดงมาเลย ปราสาทเพชรกระถางนี้นะคะเอาไปเลี้ยงเป็นฟอร์มกอก็ได้ แต่ถ้าใครจะเอาไปแบ่งไปแยกหน่อก็ได้นะคะ ก็ไว้ทำจำนวนแบ่งได้ หรือทำจำนวนตั้งกระถางไว้อีกหลายๆต้นได้นะคะ ปราสาทเพชรเนาะ กระถางนี้แม่ค้าขออยู่ที่280 บาท 280 บาทคุ้ม ลูกค้าบอกเลยคุ้ม เนี่ยต้นแม่1มีหน่ออีก4ต้นแม่1มีหน่ออีก4นะคะ หน่อที่เห็นนะ ป้ายมา2หน่อละ นะคะ หน่อใหญ่นี่ก็ป้าย นี่หน่อเล็กเห็นปะหน่อเล็กอันนี้ก็ป้าย แล้วก็ที่เหลือมันจะเป็นกำลังแทง ที่เหลือเนี่ยมันจะเป็นกำลังแทงเห็นไหมจ๊ะเนี่ยกำลังแทง นะคะกำลังจะมีหน่อขึ้นมาอีกนะคะ ที่เห็น1 2 3 4หน่อ เนี่ยก็มีอันนี้อีก อันนี้ก็ป้ายเนี่ยอันนี้ก็หน่อ เนี่ยด้านล่างอันนี้ก็หน่อนะคะ อ่ะคุ้มลูกค้าเอาเป็นว่าคุ้ม280 บาท280 บาท นะคะ กระถาง6 นิ้วคุ้มแน่นอนปราสาทเพชรปราสาทเพชรนะ หายากนะ ยังมีราคาอยู่นะจ๊ะหายากนะ ถ้าใครรับแจ้งได้เลยมีกระถางเดียว ค่าส่งนะคะ โอนเหมาเหมา30ปลายทางเหมาเหมา50 บาทนะคะ ต่อมาทางด้านนี้นะ องค์หญิงทอฝัน องค์หญิงทอฝัน สวย คัดฟอร์มสวยๆมาให้ คัดหน้าตาดีๆมาให้ นะคะ อันไหน ด่างก็คือบอกด่าง อันไหนไม่ด่างก็คือบอกไม่ด่างนะคะ ซื้อไม้แม่ค้าไว้ใจได้เลย อันดับหนึ่งที่จะขายให้ก็คือไม้ที่มันตรงปก ตรงปกก็คือตรงกับที่เขาจดทะเบียนนั่นแหละหน้า ตามจดทะเบียนเลยอันไหนด่างมากด่างน้อยหรือตัวไหนไม่ด่างอะไรเงี้ยแม่ค้าก็จะแจ้งตัวแผลงไม่แผงแม่ค้าก็แจ้งหมดนะคะแจ้งหมดเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่าจะได้ไม้ไม่ตรงชื่อได้ไม้เพี้ยนไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะแม่ค้าแจ้งรายละเอียดให้ชัดเจนนะอ่ะองค์หญิงทอฝันมี4ต้นนะคะมี4ต้นฝั่งนี้ต้นที่1จ้ะดูความด่างเอาเลยชอบต้นไหนบอกแม่ค้าความสูงประมาณนี้ไป up size ขึ้น8ขึ้น9ได้เลยตั้งแม่พันธุ์ได้แล้วต้นที่1ฝั่งนี้ต้นที่2อันนี้ต้นที่2สวยมากยิ่งอยู่เป็นกอนะสวยสวย ฝั่งนี้ต้นที่3จ้า อันนี้ต้นที่3และอันนี้ต้นที่4จ้ะ ต้นที่4อ่ะ นี่ต้นที่4นะคะด่างสวย นะคะติดขาวติดแดงมาแล้วสวยแบบนี้เลยองค์หญิงทอฝันอยู่ที่กระถางละ150บาทนะคะซื้อกระถางเดียวก็ส่งนะลูกค้าแล้วแต่ลูกค้าสะดวกเลยว่าจะโอนหรือปลายทางค่าส่งก็ตามที่แม่ค้าแจ้งไปค่าส่งมันจะไม่เท่ากันนะคะเพราะฉะนั้นโอนหรือปลายทางระบุให้แม่ค้าด้วยองค์หญิงทอฝันนะ150บาทจ้ะ มี4ต้นนะคะสวยๆสวยๆแล้วก็ด้านหลังตรงนี้นะคะว่างต้นเดียวต้นสุดท้ายแล้วนะคะซับพนมมีหน่อมาแล้วนะจ๊ะมีหน่อมาแล้วนะซับพนมนะคะ200บาทว่างต้นเดียวสุดท้ายจ้ะ ด้านหลังตรงนี้ชื่อว่ามนกิติยา มนกิติยานะคะอันนี้ใบเสีย มนกิติยานะคะนี่จ้ะ มีอยู่2ต้นมีอยู่2ต้นเริ่มกัดลายมาแล้วความสูงนะคะประมาณ1ไม้บรรทัดได้เลย นะคะตั้งจากพื้นนี่นะ ตรงพื้นในกระถางนี่นะวัดขึ้นมาจนสุดปลายใบนี่นะความสูงประมาณเกือบ1ไม้บรรทัดได้เลยลูกค้าไป up size ขึ้นกระถางใหญ่ๆได้ ไป up size ขึ้นกระถางใหญ่ๆได้เลยนะคะมนกิติยานะคะให้อยู่ที่กระถางละ170 บาทนะคะ170 บาทฝั่งนี้ต้นที่1ฝั่งนี้ต้นที่2จ้ะ170 บาทนะคะมนกิติยามีแค่2ต้นสุดท้ายหมดรุ่นแล้วยังไม่มีเก็บได้เก็บลูกค้า ไม้สวยหน้าสวยเม็ดออกชมพูพื้นแดงกระดูกสีดำ ก้านดำด้วยนะใบหนาแข็งแรงนะจ๊ะนี่จ้ะมนกิติยานะคะมีอยู่2ต้น เรียบร้อยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีไม้ประมาณนี้นะคะเช่นเคยจ้ามีความสุขสนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ